เอกสารที่สำคัญที่ผู้ขับขี่ต้องติดไว้มีอะไรไปดูกัน 1. ใบขับขี่นะครับเป็นเอกสารที่สำคัญนะครับใช้ในการยืนยันนะครับว่าเรามีศักยภาพพอที่จะสามารถขับรถจักรยานยนต์ได้นะครับอย่าลืมนะครับขับมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งพกติดตัวไว้ไม่งั้นพี่ตำรวจจับเราแน่ 2. นะครับสำเนารถนะครับ สำเนารถนะครับจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ครอบครองรถนะครับแล้วก็รายละเอียดของรถนะครับเช่นหมายเลขเครื่องหมายเลขตัวถังสีนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ว่ามีกี่สูบกี่ซีซีนะครับรายละเอียดจะอยู่ในสำเนารถหมดเลย 3นะครับก็คือพรบนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเราสามารถเอาพรบนะครับไปยื่นกับบริษัทกลางได้นะครับอุบัติเหตุนะครับอย่าลืมมันเกิดได้ทุกที่ ทุกเวลาครับ 4นะครับก็คือป้ายภาษีนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าป้ายวงกลมนะครับต้องติดรถไว้นะครับทำไมอย่างนั้นพี่ตำรวจเล่นเราแน่ครับ5นะครับก็คือป้ายทะเบียนของเรานะครับต้องติดรถไว้นะครับเพราะว่ารถบางครั้งนะครับเราไปออกสีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ มันจะจำไม่ได้ดังนั้นต้องมีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับถ้าเกิดทำหายนะครับเราสามารถไปแจ้งกับขนส่งเพื่อทำใหม่นะครับป้ายทะเบียนอย่าใส่ใต้เบาะควรติดที่ท้ายรถไว้ครับ เอกสารทั้ง5อย่างนะครับที่ได้เกริ่นมานะครับผมบอกเลยมันสำคัญมากนะครับเราควรพกติดรถไว้พกติดตัวไว้นะครับทำไมอย่างนั้นเวลาเราเจอด่านตำรวจพี่ตำรวจเขาขอดูแน่นะครับหรือไม่อย่างนั้นเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเอกสารเหล่านี้นะครับมันเป็นเอกสารที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับชอบคลิปเรานะครับติดตามคลิปของเราด้วยนะครับไม่ว่าช่องทาง Facebook YouTube ทาง LINE นะครับรถมีปัญหาปรึกษาเราบริการประทับใจถ้าเรียกใช้วัชระสวัสดีครับ